กราบสวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องทักทายกันมื้อนี้ก็วันอาทิตย์เนาะพี่น้อง มื้อนี้ก็บ่ได้เฮ็ดอิหยังดอกพี่น้อง มื้อนี้สิเฮ็ดเนื้อแห้ง สิเอาเนื้อมาเฮ็ดเนื้อแห้ง ทำเนื้อแดดเดียวพี่น้อง น้องสิมักหั่นเนื้อจั่งซี้เด้อพี่น้องเป็นเนื้อสัน สันนอกเนาะพี่น้อง ราคาเพิ่นก็บ่ค่อยแพงปานใด คนบ่ค่อยกินตั่วพี่น้อง บ่แม่นเนื้อสะโพก เนื้อสันคอ ขอให้มันเป็นเนื้อหมูเนาะพี่น้องกินเบิดซุเราเนาะพี่น้อง เคยทุกข์ยากลำบากมาอิหยังก็กินได้คือเก่าคือว่าล่ะพี่น้อง บ่ว่าเนื้อหยังเนื้อหยังก็เอามาเฮ็ดกับข้าวกับน้ำได้คือกันล่ะพี่น้อง สิบอกว่าตรงนั้นแซ่บตรงนี้แซ่บก็แซ่บคือเก่าเนาะพี่น้อง เราก็คันคิดว่ามันเหนียวหรือมันบ่เหนียวเราก็เอาไปย่างไปตากไปแห้งก็ได้คือเก่าเดะพี่น้องก็แซ่บเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็สิมาเบิ่งนำกันพี่น้องมาติดตามกันเบิ่งว่าสิเป็นบ่เนื้อแห้งของเราเนื้อแดดเดียวของเรา การเตรียมก็น้องก็สิเตรียมจั่งซี้ล่ะพี่น้องเนี่ย หั่นให้มันเป็นชิ้นชิ้นจั่งซี้ น้องก็สิใส่กระด้งเอาไปตาก สักมันหมาดหมาดแหน่จักหน่อยเราก็มานั่นเนาะพี่น้อง เราก็มาเอามาทอด มาลองเบิ่งพี่น้องมาติดตามกันเบิ่งเด้อพี่น้อง เราก็ใส่ ใส่ในหม้อก่อนพี่น้องเอามาขยำ เสร็จเรียบร้อยเตรียมน้องสิไปหากระเทียม ต่อมาก็มาใส่กระเทียมก่อนพี่น้อง พี่น้องแกะกระเทียมก่อน กระเทียมน้องซื้อมาปลูกพี่น้องงามงามเกิดดีแท้อันนี้หั้น กระเทียมจีนนี่ล่ะพี่น้องบ่ได้มีกระเทียมไทยดอก มันถูกแหน่จักหน่อยเราก็ใช้ได้คือกันมันหอมอยู่ อันนี้น้องก็สิมาทุบเอา น้องสิมาทุบในมือนี่แหละพี่น้อง บดบดแหน่จักหน่อย ถ้ามีครกก็ตำใส่ครกเด้อพี่น้อง หรือว่าสิตำใส่ครกดี เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวพี่น้องตำใส่ครกเอาเด้อ โอ้ยใบผักชีฉันอยู่ไส สิใส่ใบผักชีลงไปนำพี่น้องให้มันหอม ผักชีก็ปลูกเองนี่แหละพี่น้อง รากไปตัดถิ้มเบิดอยู่ข้างบน ตำให้มันละเอียดพี่น้อง เราก็ไปใส่ในเนื้อหมูมันจั่งสิติดแซ่บนำเนื้อหมูเรา สิใส่ข้าวเหนียวไปนำพี่น้องหมัก เวลาทอดมันสิแซ่บ เอาไปตากแดดแล้วบัดนี้ ทำหมูแดดเดียวพี่น้อง เคยเฮ็ดกันบ่ ขั้นตอนก็บ่ยุ่งยากพี่น้อง หั่นหมูให้เรียบร้อย สองก็ตำกระเทียม สามก็มาปรุงรสขยำขยำพี่น้อง รับรองแซ่บแน่นอน ว้ายร่วง ใส่ข้าวเหนียวลงไปนำพี่น้องจักหน่อยบ่ต้องหลายส่ำนี้ล่ะพี่น้องเนื้อหมูเราแค่ประมาณ บ่กี่ขีดพี่น้องนี่ ประมาณครึ่งโล รสดีพี่น้องใส่ไปโลด ใส่น้อยอร่อยน้อยใส่มากอร่อยมาก บ่ใส่ก็บ่อร่อยพี่น้องใส่ไปตาม สมมาสมควร น้ำตาล น้องสิใส่เป็นน้ำตาลทรายแดงเด้อพี่น้องคันมีน้ำตาลทรายสีขาวก็ใส่ได้คือกันมันจะเกิดคำถาม น้ำมันหอย นี่พี่น้องเสร็จเรียบร้อยแล้วเราก็ ใช้มือห้านิ้วดัชนีเรานี่ล่ะ ขยำเลยบัดนี้ ขยำขยำ รับรองแซ่บพี่น้อง เอาไปตากบัดนี้ ตากสัก ถ้าว่าแดดร้อนร้อนนี่ก็สักมื้อหนึ่งก็ได้ผู้ใดมักแห้งหลายก็ตากโดนแหน่จักหน่อยคันผู้บ่มักแห้งหลายก็ ตากจักหน่อยก็ได้พี่น้องแต่อย่าลืมเด้อพี่น้องสิ่งที่ขาดบ่ได้ใส่น้ำมันพืชลงไปนำเด้อเนื้อมันจั่งสิใสเนื้อมันจั่งสิบ่แห้งแกงแดงนี่พี่น้องมันจั่งสิบ่ติด เดี๋ยวเด้อพี่น้องขยำให้เข้ากันก่อนจั่งซี้ น้องสิเอาน้ำมันพืชมาใส่เดี๋ยวแป๊บหนึ่ง น้ำมันพืชยี่ห้อหยังก็ได้พี่น้องใส่เข้าไปโลดนี่ เรียบร้อย ใส่ส่ำนี้ รับรองอร่อยแน่นอน สูตรก็ตามนี้แหละพี่น้องที่ที่ ถ้ามีพริกไทยก็ใส่พริกไทยนำไปเด้อพี่น้องพริกไทยป่นน้องใส่เป็นพริกไทยป่นเอาพี่น้องน้องบ่มีพริกไทยเม็ดถ้ามีพริกไทยเม็ดมันจั่งสิเพิ่มความหอมพี่น้อง แต่ว่าน้องบ่มีน้องก็เลยใส่พริกไทยธรรมดาพี่น้อง คนเข้ากันเด้อพี่น้องขยำจนเข้ากัน เราก็ไปตากแล้วบัดนี้พี่น้อง เสร็จเรียบร้อยมาเบิ่งการตากของน้องบัดนี้ สำหรับตากของน้องนี่พี่น้องน้องสิตากจั่งซี้ล่ะพี่น้องนี่ วางไปเลยตามความต้องการให้มันพอดีกับอันนี้เราพี่น้อง สังเกตน้องสิบ่ได้ใส่ซีอิ๊วดำนำเด้อพี่น้องน้องสิบ่ใส่ซอสดำดำซอสหวานน่ะ เพราะว่าเนื้อมันสิบ่สีบ่สวย เวลามันแห้งแล้วเราไปทอดมันสิบ่เหลืองมันสิดำ น้องก็เลยใส่แค่ เครื่องปรุงก็ตามที่ลงให้นั่นแหละพี่น้องที่เว้าไปนั่นล่ะ บ่มีอิหยังหลาย มันอยู่ที่อันนี้แล้วบัดนี้ สัดส่วนที่เราใส่เข้าไปเนาะพี่น้องใส่หลายมันก็สิเค็มเราก็บ่ต้องใส่หลาย คันมีผู้เฒ่าผู้โถกินนำก็อย่าเค็มหลายพี่น้องไตสิพัง รสชาติให้มันกลางกลางเข้าไว้ พอเราเอาไปกินกับอันนั้นก็แซ่บเดะพี่น้อง ปลาแดกบอง ตำแจ่วบองเนาะพี่น้องเนาะก็ลวกผักแหน่จักหน่อย ก็แซ่บ มันก็สิตากไว้ สักชั่วโมงหนึ่งจะมาทอด ก็สิประมาณนี้ล่ะพี่น้อง เนื้อหมูต้องใส่ก้อนหนึ่งอันนี้บ่หลาย เฮ็ดไว้ตาก เสร็จเรียบร้อยเราก็ไปตากแดดตัวนี้ เสร็จเรียบร้อย จะไปตากบัดนี้ ตากสูงแหน่จักหน่อย เสร็จเรียบร้อยพี่น้องตากเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวมาเบิ่งกันว่ามันแห้งเป็นจั่งใด มันเริ่มแห้งแล้วพี่น้อง บัดนี้สิเอาไปทอดเด้อบัดนี้พี่น้อง ลองมาติดตามกันเบิ่งเด้อพี่น้องว่าทอดแล้วสิเป็นตากินบ่ มาติดตามกันเลย ต่อไปเราก็สิมาทอดเนื้อที่เราเฮ็ดไว้เด้อพี่น้อง เฮ็ดไว้สักประมาณสองชั่วโมงเนาะพี่น้องเนาะ ก็ เริ่มได้ที่แล้ว นี่เนื้อหมู ทอดเลย ใส่ไปเลยพี่น้องบ่ต้องย่าง ทอดแบบฉบับเขาเลย รนให้มันเข้ากัน นี่แหละ พอได้เตาถ่านสู้ชีวิตเราคือเก่าพี่น้อง เนื้อหมูแดดเดียวเราพี่น้อง ทอดไฟบ่ต้องแรงเด้อพี่น้อง เพราะว่า มันมีน้ำตาล ทอดไปเรื่อยๆให้มันกรอบๆ เหลืองๆ มันจั่งสิแซ่บ เหลืองดีบ่พี่น้อง ผู้มักกรอบๆก็ทอดแห้งๆได้เลยพี่น้อง แต่ว่านี่กำลังเหลืองงามแล้วนี่ สิบ่ให้มันแหมหลาย แหมหลายมันสิบ่ สิขิว ต่อไป เสร็จเรียบร้อยหมูทอด กรอบๆแดดเดียว มาเด้อพี่น้องกินนำกัน มาเด้อเสร็จเรียบร้อยแล้วพี่น้องมากินข้าวนำกันแซ่บๆผักต้มก็มี ให้เบิ่งชัดๆ แจ่ว ทอดหมูอาจจะมีกุนเชียงแต้มมานำ ผักต้ม ข้าวเหนียวพี่น้องมาเด้อมากินนำกันนี่แซ่บๆผักข้อยเก็บมาจากสวนข้อยนี่ล่ะ อันนี้ผักเก็บมาจากสวนพี่น้องสลัด มามาพี่น้องกินข้าวนำกันเด้อพี่น้องแซ่บๆมาเด้อมาเด้อ